สุดมันทีมชาติไทยพลิกแซงกลับมาชนะทีมชาติอิรัก 3 ประตูต่อ 2 การแข่งขัน AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2024 ที่ประเทศไทย ซึ่งเป็นการแข่งขันในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติอิรัก เกมการแข่งขันเริ่มเกมมาได้เพียง 4 นาที ทีมชาติอิรักได้ประตูขึ้นนำไปก่อน จากซาลิมไฟซอน หลังจากที่ทีมชาติไทยเสียประตูก็เป็นฝ่ายบุกเข้าใส่ทีมชาติอิรัก แต่ยังไม่สามารถทวงประตูคืนได้ จนมาถึงนาทีที่ 17 อิรักหนีห่างออกไปเป็น 2 ประตูต่อ 0 จากทาเลสเซยัสสุไลมาน ตัดบอลจากผู้รักษาประตูทีมชาติไทย และยิงเข้าไปให้ทีมชาติอิรักหนีห่างออกไปเป็น 2 ประตูต่อ 0 แต่ในนาทีที่ 19 ทีมชาติไทยได้ประตูไล่ขึ้นมาเป็น 2 ประตูต่อ 1 จากจังหวะฟรีคิก จิรวัฒน์สอนวิเชียรไหลบอลให้อลงกรณ์จันทร์พรวิ่งเข้ามายิงด้วยซ้าย บอลเสียบก้นตะข่าย ทีมชาติไทยไล่ขึ้นมาเป็น 2 ประตูต่อ 1 หลังจากทีมชาติไทยได้ประตูตีไข่แตก ทีมชาติไทยก็มาเสียใบแดง จากจังหวะที่อภิวัฒน์แจ่มเจริญ ยกเท้าสูงเตะเข้าที่ใบหน้าผู้เล่นอิรัก โดนใบแดงไล่ออกจากสนาม จบครึ่งแรกทีมชาติไทยตามหลังอิรัก 2 ประตูต่อ 1 เริ่มครึ่งหลังมาทีมชาติไทยเป็นฝ่ายบุกเข้าใส่ทีมชาติอิรักอย่างหนักหวังทำประตูตีเสมอ แต่ในนาทีที่ 25 มูฮัมเหม็ดอุสมันมูซา มาโดนใบเหลืองที่ 2 เป็นใบแดงไล่ออกจากสนามไปอีกคน แต่ในนาทีที่ 31 ทีมชาติไทยมาตามตีเสมออิรักได้ จากอลงกรณ์จันทร์พร กดด้วยซ้ายบอลผ่านมือผู้รักษาประตูอิรักเข้าไปทำให้ทีมชาติไทยกลับมาเสมออิรัก 2 ประตูต่อ 2 และในนาทีที่ 39 ทีมชาติไทยมาได้ประตูชัย จากจังหวะที่อิรักเล่นพาวเวอร์เพลย์แล้วพลาด ก่อนที่เทิดศักดิ์เจริญพล จะล้มตัวยิงระยะไกลเข้าไปทำให้ทีมชาติไทยแซงนำเป็น 3 ประตูต่อ 2 จบเกมการแข่งขัน ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติอิรัก 3 ประตูต่อ 2 ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ และได้สิทธิ์ไปแข่งขันฟุตซอลโลกที่ประเทศอุซเบกิสถานในช่วงปลายปีนี้ ส่วนรอบรองชนะเลิศทีมชาติไทยจะไปพบกับทีมชาติทาจิกิสถาน โดยจะแข่งขันกันในวันที่ 26 เมษายน 2567 เวลา 18 นาฬิกา ที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก ถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ต 7